ห้า นิสัยแย่ๆที่ทำให้อ้วนลงพุงโดยไม่รู้ตัว หากคุณเดินเดินนั่งนั่งนอนนอนออกกำลังกายน้อย ร่างกายเราใช้กล้ามเนื้อน้อย ก็จะทำให้ไม่มีการเผาผลาญ ซึ่งเป็นสาเหตุของความอ้วน ทางที่ดีควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที สอง ไม่ทานมื้อเช้า ร่างกายเราต้องการพลังงานที่เพียงพอ หากอดอาหารเช้าร่างกายจะยิ่ง save ตัวเองโดยการลดการเผาผลาญลงเพื่อให้มีพลังงานใช้ไปจนกว่าจะได้รับพลังงานจากอาหารมาทดแทน สาม กินขนมจุบจิบ การแบ่งกินหลายมื้อจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีด้วย แต่การกินจุบจิบด้วยของทอดมันฝรั่งของเค็มขนมเป็นสาเหตุของความอ้วนอย่างแน่นอน สี่ การนอนดึกจะทำให้หิวและกินมากขึ้น ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ภูมิคุ้มกันลดลง การหลั่งฮอร์โมนแปรปรวน และประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันลดลง ห้า ร่างกายคนเราประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำจึงจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงาน และเผาผลาญได้ดี หากร่างกายขาดน้ำจะทำให้ตับและไตทำงานหนัก ส่งผลให้เราเผาผลาญไขมันได้น้อยลง เรามาเลิกพฤติกรรมเหล่านี้เพื่อหุ่นที่ดีกันเถอะค่ะ จัดให้ สวัสดีค่ะ